สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับคราวนี้มาถึงคนลัคนาราศีมีนพี่เก๋าของอาจารย์ยักษ์นะครับก็เป็นราศีหนึ่งที่ติดตามอาจารย์ยักษ์มาโดยตลอดยังไงก็ติดตามกันตลอดนะนะครับในช่วงวันที่สิบแปดนะครับมิถุนาเนี่ยดาวพฤหัสจะโคจรถอยหลังแล้วก็จะถอยหลังไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดตุลาดาวพฤหัสถึงจะกลับมาเดินเป็นปกติแล้วก็นะครับดาวพฤหัสที่โคจรถอยหลังนั้นเป็นดาวหลักสำหรับคนลัคนาราศีมีนเลยคือหนึ่งเป็นดาวจิตใจครับและสองก็เป็นดาวการงานด้วยพอถอยหลังอยู่ในภพวินาศชื่อภพก็ไม่น่าดูน่าชมแล้วไม่น่าเข้าไปอยู่แล้วนะครับก็ย่อมมีปัญหากับคนลัคนาราศีมีนอย่างชัดเจนแต่ว่าดีขึ้นมานิดนึงคือดาวการเงินของคนลัคนาราศี มีนนั้นเป็นดาวอังคารช่วงที่ดาวพฤหัสนั้นโคจรถอยหลังดาวอังคารนั้นกลับเดินเป็นปกติแล้วก็ได้เกณฑ์ ที่ดีกับคนลัคนาราศีมีนด้วยเพราะฉะนั้นก็จะหนักเรื่องแค่จิตใจกับเรื่องการงานเท่านั้นส่วนเรื่องรายได้นั้นก็ยังโอเคยังมาเป็นปกตินะครับก่อนที่เราจะไปลงลึกในส่วนของรายละเอียดของดาวพฤหัสอาจารย์มีข่าวประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่ง นะครับตอนนี้วัดแคเทพนิมิตรนะครับกำลังจะบูรณะพระอุโบสถก็คือซ่อมโบสถ์นั่นเองสำหรับใครนะครับตอนนี้โควิดแต่อยากทำบุญไปไม่ได้ก็สามารถโอนปัจจัยนะครับไปทำนุบำรุงพระศาสนานะครับไปช่วยซ่อมโบสถ์ซ่อมวิหารนะครับได้ที่นะครับบัญชีธนาคารกรุงศรีนะครับชื่อบัญชีวัดแทวัดแค เทพนิมิตรนะครับสาขาค่ายบางละจันจังหวัดสิงห์บุรีครับเลขที่บัญชีครับหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง สามสามเจ็ดห้า สามหนึ่งอีกครั้งนะครับเลขที่บัญชีหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง สามสามเจ็ดห้า สามหนึ่งนะครับการทำบุญครั้งนี้มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่มีเลยบอกต่อครับได้บุญเหมือนกันนะครับก็ขออนุ อนุโมทนาสำหรับใครที่ทำนะครับก็ได้ทั้งสังฆทานแล้วก็วิหารทานครับนานๆจะมีอะไรครับการบูรณะพระอุโบสถทีหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากบอกบุญต่อในช่วงตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับก่อนที่ดาวพฤหัสจะโคจรถอยหลังในวันที่สิบหกมิถุนายนนั้นดาวพฤหัสเสวยเทวีฤกษ์ ตรียางพุธซึ่งเป็นตรียางที่ดีแต่นะครับเสียนิดนึงคือติดพิษครุฑเมื่อโคจรอยู่ในภพวินาศนะครับส่งผลให้ด้านจิตใจท่านค่อนจะมีปัญหาเรื่องความวิตกกังวลคิดมากคิดเล็กคิดน้อยแล้วก็คิดอยากจะลาออกจากงานอยากจะย้ายงานอยากจะไปทำงานต่างประเทศอยากจะไปทำงานต่างถิ่นต่างจังหวัดเอาง่ายๆคือไม่พอใจในส่วนที่ตัวเองเป็นอยู่ นะครับหลังจากนั้นวันที่ สิบหก มิถุนาดาวพฤหัสโคจรถอยหลังทำให้ท่านนั้นต้องระวังเป็นโรคเครียดเป็นโรคซึมเศร้านั่งร้องไห้คนเดียว ดูซีรีส์แล้วก็ร้องไห้นะครับดูหนังตลกก็ร้องไห้คิดแต่เรื่อง นะครับที่ตัวเองผิดหวังไม่ประสบความสำเร็จอยากอยู่คนเดียวเลิกงานกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับก็จะส่งผลกับด้านจิตใจของท่านพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้ามองถึงในเรื่องการงานพอดาวโคจรถอยหลัง มันจะมีเกณฑ์อย่างที่หนึ่งคือเลวร้ายที่สุดคือโดนบีบให้ออกจากงาน โดนไล่ออกจากงานเพราะดาวการงานเวลาโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะหรือเข้ามาอยู่ในภพวินาศย่อมส่งผลให้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงานอาจจะโดนไล่ออกบีบออกไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยนี่คืออย่างหนักที่สุด อย่างเบาลองลงมาแต่ก็ผลลัพธ์เหมือนกันคือตัวท่านคิดไปเอง ทนไม่ไหวกับที่ทำงานหรือระบบงานที่มีอยู่ก็มีการทะเลาะกับ ลูกน้องทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานทะเลาะกับผู้บังคับบัญชาทำให้อดรนทนไม่ไหวลาออกเอง อันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะพอดาวมันเดินไม่ดีแล้วท่านไปลาออก ถ้าโชคดีได้งานงานก็จะมีปัญหาเหมือนที่เก่า แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยก็คือตกงานยาวๆก็จะต้องระวังในส่วนของตรงนี้เยอะๆด้วยนะครับทีนี้นะครับพอดาวถอยหลังนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนาจนถึงวันที่สามกรกฎาคมดาวยังเสวยตรียางดีครับก็ไม่ค่อยนะครับติดขัดอะไรเท่าไหร่มีปัญหาก็ปรึกษาเพศตรงข้ามเอาแต่หลังจากนั้นวันที่สามกรกฎาคมจนถึงวันที่แปดสิงหา ทีนี้เนี่ยท่านจะมีปัญหาคือโดนเพศตรงข้าม รังแก ใส่ร้ายมีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งพูดจาคุยกันไม่รู้เรื่องหรือตัดสินใจผิดเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับอย่างเช่นอาจจะโดนใส่ร้ายโดนขโมยซีนเราทำมาแทบตายสุดท้ายไอ้เพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศตรงข้ามเราเนี่ยแย่งบอกว่าผลงานนี้ของตัวมันอะไรลักษณะนั้นก็จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าไว้ใจใครมีอะไรก็ทำด้วยตัวเอง และนะครับด้วยความที่ดาวมันอยู่แบบนี้ ก็จะต้องระวังนะครับงานที่ เป็นงานที่ต้องย้ายที่อยู่งานต่างจังหวัดงานต่างประเทศอาจจะถูกหลอก ไปแล้วไม่มีงานให้ทำ ไปแล้วรายได้ไม่ได้ใช่อย่างที่คุยกันไว้หรือหนักสุดคือไปแล้วนะครับงานที่บอกกับงานที่ทำนั้นคนละเรื่องคนละราวกัน นะครับอาจารย์ก็อยากให้ระวังด้วยหรือบางทีไปแล้วเขาไม่ให้ไปไหนเขาขังคุกติดคุกอยู่ตรงนั้นนะครับคือเหมือนโรงงานนรกก็คือไปแล้วก็มีงานให้ทำมีเงินให้แต่ไม่ให้ออกไปไหนไปไหนไม่ได้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เลวร้ายมากๆไม่อยากให้ย้ายงานไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศในช่วงดังกล่าวเคยมีข่าวเห็นไหมครับโดนเก็บค่าหัวคิวเอาไปคนละ สองแสน สามแสน ขึ้นเครื่องเดินทางไปถึงพอเดินทางไปถึงไม่มีงานให้ทำ อะไรลักษณะนั้นเป็นช่วงที่น่ากลัวมากๆนะครับแล้วก็จะน่ากลัวอย่างนี้ไปจนถึงตั้งแต่วันที่แปดสิงหาจนถึงยี่สิบแปดกันยาดาวพฤหัสถอยหลังนะครับเสวยตรียางเสาอันเป็นตรียางที่ไม่ดีและก็เสวยเทสาตรีฤกษ์คือด้านใจอ่ะท่านไม่อยู่อยู่แล้วไม่อยากอยู่ตรงนี้อยากจะไปต่างจังหวัดอยากจะไปต่างประเทศพอไปแล้วมันก็จะผิดหวังซ้ำซ้อนสองเด้งเพราะฉะนั้นต้อง เข้มแข็งสร้างกำลังใจให้ตัวเองและอย่าพึ่งท้อแล้วก็อย่าพึ่งลาออกจากงานขยันหน่อยดาวมันถอยหลังเราก็อย่าไปถอยหลังตามดาวนะครับให้มั่นคงไว้ก่อน และนะครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบแปดกันยาครับ ดาวพฤหัส ย้ายนะครับดาวพฤหัสย้ายจากภพวินาศเข้ามาอยู่ในภพลาภะได้ประทุมเกณฑ์พอได้ประทุมเกณฑ์ทีนี้กลายเป็นว่าหนังคนละม้วนครับเมื่อกี้ตรียางเสาอันนี้มาอยู่ในตรียางพุธแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่านะครับงานเนี่ยนะครับ มีความสำเร็จเข้ามา แต่อาจจะช้าหน่อย เริ่มมีข่าวดีหรือใครที่สอบแข่งขันจะได้ไปต่างถิ่นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะครับเขาอาจจะเรียกตัวกลับแต่อาจจะเป็นแค่ข่าวดียังไม่เกิดขึ้นจริงเพราะดาวมันยังคงถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ กันยาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาดาวพฤหัสถอยหลังแต่ถอยหลังอยู่ในภพลาภะเพราะฉะนั้นก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานไปในทางที่ดีขึ้นเหมือนกับให้รางวัลท่านอุตส่าห์อดทนช่วงดาวอยู่ที่ภพวินาศนั้น ย้ายกลับมาอยู่ในภพลาภะนะครับมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและแน่นอนครับหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาดาวพฤหัสกลับมาเดินเป็นปกติทีนี้จะย้ายงานย้ายได้แล้วจะไปทำตรงนู้นจะย้ายไปทำนี้สามารถไปได้แล้ว นะครับและอย่างหนึ่งดาวการเงินนะครับช่วงนั้นก็จะอยู่ ในช่วงราศีกันด้วยได้มหาจักรด้วยไปแล้วอาจจะเจอคนถูกใจในช่วงดังกล่าวด้วยและในวันที่แปดพฤศจิกาครับดาวพฤหัสโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้นะครับคนลัคนาราศีมีนของอาจารย์เนี่ยจะต้อง อดทนอีกหน่อยหนึ่งนะครับนะครับตีซะว่าพฤศจิกา ธันวามกรากุมภามีนาอดทนอีกห้าเดือนแต่ตรงนี้เนี่ยไม่หนักมากเพราะดาวมันเดินเร็วแล้วก็ไม่ถอยหลัง หลังจากนั้นพอเมษาพฤหัสย้าย นะครับเข้ามาอยู่ในราศีมีนเป็นบ้านของตัวเองช่วงนั้นการงานจิตใจของท่านจะดีถึงดีมากแล้วก็ในช่วงที่เมษาดาวราหูก็ย้ายมาด้วยและดาวราหูนั้นโคจรเข้ามาทำมุมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวความสำเร็จบ่งบอกว่าถ้าท่านจะไปต่างถิ่นไปต่างประเทศไปเมืองนอกช่วงนี้ดีกว่าที่ดาวพฤหัสนั้นมันโคจรอยู่ในราศีกุมภพวินาศซะอีกนะครับก็ถ้ารอได้ก็รอครับแต่ถ้ารอไม่ได้แนะนำนะครับมันน่าจะเป็นช่วงประมาณเดือนธันวาไปแล้วดาวพฤหัสนั้นจะโคจรดีเสวยฤกษ์ดีแล้วก็ดาวการเงินซึ่งเป็นดาวอังคารนั้น ก็มาอยู่ในตำแหน่งเกษตรตรงนี้ด้วยก็จะส่งผลให้คนลัคนาราศีมีนเนี่ยร่ำรวยในช่วงดังกล่าวนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับดาวพฤหัสที่โคจรถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าดาวถอยอย่าไปถอยตามดาวสู้นะครับมีกำลังใจถ้าเครียดก็นอนนะครับคิดมากก็สวดมนต์จะได้ดีขึ้นนะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์และทีมงานโหราพญายักษ์ขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ